สถานีวิทยุคลื่นบ้านเลขที่หนึ่ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอนำเสนอสารคดีพิเศษชุด ประเพณีสงกรานต์ประวัติวันสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์ คำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตว่าสังกรานต์ ซึ่งแปลว่าก้าวขึ้น ย่างขึ้น หรือการย้ายที่เคลื่อนที่ โดยหมายความอีกนัยยะหนึ่งว่า เป็นการเข้าสู่ศักราชราศีใหม่ หรือวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง ส่วนเทศกาลสงกรานต์นั้น เป็นประเพณีเก่าแก่ของคนไทยสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณคู่กันมากับประเพณีตรุษจีนจึงมีการเรียกรวมกันว่า ประเพณีตรุษสงกรานต์ ซึ่งหมายถึงประเพณีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเอง ทั้งนี้วันหยุดสงกรานต์เป็นวันหยุดราชการ แบ่งออกเป็นสามวันได้แก่ วันที่ สิบสาม เมษายนเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ วันที่ สิบสี่ เมษายนเรียกว่าวันเนา วันที่ สิบห้า เมษายนเรียกว่าวันเถลิงศก ส่วนกิจกรรมหลักๆที่ทำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะเป็นการทำความสะอาดบ้านเรือน การร่วมกันทำบุญทำทาน สรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และเล่นสาดน้ำคลายร้อนกัน เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับวันสงกรานต์ ในสมัยโบราณ คนไทยถือเอาวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้าย ซึ่งตกราวๆเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ เพราะถือว่าเป็นช่วงฤดูหนาว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ห้าได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่ให้เป็นวันที่หนึ่งเมษายน แต่เมื่อในยุคสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้เปลี่ยนวันปีใหม่ให้เป็นสากล คือวันที่หนึ่งมกราคม แต่กระนั้น คนไทยส่วนมากก็คุ้นเคยกับวันปีใหม่ไทยในเดือนเมษายน จึงกำหนดให้วันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินเกรอรี่นอกจากประเทศไทยได้ถือเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่แล้ว ประเทศมอญ พม่า ลาว ก็นำเอาวันดังกล่าวเป็นเทศกาลฉลองวันขึ้นปีใหม่ของเขาด้วยเช่นกัน สำหรับภาษาและความเชื่อของวันสงกรานต์ในแต่ละภาค ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปดังนี้ สำหรับภาคกลาง ในวันที่ สิบสาม เมษายนเรียกว่าวันมหาสงกรานต์และเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติวันที่ สิบสี่ เมษายนเรียกว่าวันเนา ซึ่งในสมัยพลเอกชาติชายชุนหวันได้ประกาศให้เป็นวันครอบครัว วันที่ สิบห้า เมษายนเรียกว่าวันเถลิงศก คือวันเริ่มจุลศักราชใหม่ สำหรับภาคเหนือในวันที่ สิบสาม เมษายนเรียกว่าวันสังขารล่องซึ่งมีความหมายว่าอายุสิ้นไปอีกปี วันที่ สิบสี่ เมษายนเรียกว่าวันเน่าเป็นวันห้ามพูดจาหยาบคายเพราะเชื่อว่าจะทำให้ปากเน่าและไม่เจริญ วันที่ สิบห้า เมษายนเรียกว่าวันพญาวันคือวันเปลี่ยนศพใหม่ สำหรับภาคใต้ในวันที่ สิบสาม เมษายนเรียกว่าวันเจ้าเมืองเก่าหรือวันส่งเจ้าเมืองเก่าเพราะเชื่อว่าเทวดารักษาบ้านเมืองกลับไปชุมนุมกันบนสวรรค์ วันที่ สิบสี่ เมษายนเรียกว่าวันว่างคือวันที่ปราศจากเทวดาที่รักษาเมืองชาวบ้านก็จะงดงานอาชีพต่างๆแล้วไปทำบุญที่วัด และในวันที่ สิบห้า เมษายนเรียกว่าวันรับเจ้าเมืองใหม่คือวันรับเทวดาองค์ใหม่ที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลเมืองแทนองค์เดิมที่ย้ายไปประจำเมืองอื่น คำว่าดำหัวปกติแปลว่าสระผมแต่ประเพณีสงกรานต์ล้านนาหมายถึงการแสดงความเคารพและขออโหสิกรรมที่ตนอาจจะเคยล่วงเกินรวมทั้งขอพรจากผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้อาวุโสครูบาอาจารย์หรือผู้บังคับบัญชาส่วนมากจะใช้น้ำขมิ้นส้มป่อยนำไปไหว้และผู้ใหญ่ก็จะจุ่มเอาน้ำแปะบนศีรษะก็เป็นอันเสร็จพิธี อย่างไรก็ตามพิธีสงกรานต์เป็นพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในสมาชิกครอบครัวหรือชุมชนบ้านเรือนละแวกใกล้เคียงแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปตามสมัยและค่านิยมจากเดิมชาวบ้านจะใช้น้ำเป็นตัวแทนในการประกอบพิธีสำคัญต่างๆโดยถือว่าน้ำจะแก้ความร้อนของฤดูร้อนและใช้ช่วงเวลาดังกล่าวขอพรจากผู้ใหญ่รวมไปถึงระลึกบุญคุณต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับ ส่วนประเพณีสงกรานต์ในสมัยใหม่นั้นจะเป็นประเพณีกลับบ้านเกิดเสียมากกว่าและถือว่าเป็นวันครอบครัว